สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะคะ กับช่องของเราสาวสกลคนญ้อกับบ่าวเยอรมันเฮฮาค่ะ วันนี้มาคนเดียวนะคะ ไอ้บ่าวกินข้าวแล้วเนาะ วันนี้เอาอะไรมาปันกินเนาะวะตินี่ค่ะ ตำซัวนะคะนะ เอ่อใส่กุ้งดองซีอิ๊วอะค่ะทุกคนนี่ กุ้งดองซีอิ๊วแบบสีสวยน่ากินมากเลยอะเห็นไหม มันโฟกัสไหม นี่ น่ากินมากๆค่ะ เอ่อ แล้วก็มีแคบหมูแก้เผ็ดนะคะทุกคน แคบหมู ผักก็มีแค่นี้ค่ะ มีแค่ celery นะคะ ขึ้นฉ่ายยักษ์เนาะ กะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ มื้อนี้บ่ค่อยอยากกินผักเนาะ อยากกินแต่เส้นเนาะ มาค่ะทุกคน มาลงมือกันเลยเด้อ เว้าหลายมันสิจางเนาะจ้ะเนาะ อืม มาหน้าสดอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้องขออภัยด้วย <laughs> ขนาดยังบ่กินกับเลียปากแล้ว มาค่ะทุกคน คำแรกแหกหมาน อุ้ย มาค่ะ อืม ครับ ขนาดกินผู้เดียวยังแซ่บคนกินหลายคนสิส่ำใดเนาะ ขนมจีนอยู่ข้างล่าง อุ้ย กุ้งดองซีอิ๊ว ดองเองเด้ อืม อืม แซ่บ คันดัง เป็นบ่อยากผักเนาะ บ่มีผักมันก็บ่มีสีสันเนาะแต่ก็นั่นล่ะ มาทักทาย หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานเนาะ <laughs> โอ้ย เป็นคนที่บ่มักแต่งหน้าเนาะจ้ะเนาะแล้วก็แต่งอ่ะแต่งบ่งาม แต่งบ่เป็น ก็เลยบ่แต่ง สะดวกไผสะดวกมันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อืม ปกติสิเอาแต่คลิปอาหารเนาะจะมาโชว์ <laughs> คลิปนี้ โชว์หน้าโชว์ตา อืม อืม รอบนี้เฮ็ดกุ้งดองแซ่บๆ เส้น มักหลาย บ่ตำข้าวปุ้นกะ เฮ็ดน้ำยา อืม ครับ เยอรมนีเริ่มหนาวแล้ว ใบไม้เริ่มเป็นสีแล้ว อุ้ย อืม เพิ่นโฟกัสอาหารอยู่บ่ อืม โฟกัสอาหารดีที่สุดเนาะ <laughs> อุ้ย เดี๋ยวมันดีดตา กุ้ง ประดับ โอ้มันแซ่บอีหลี มาบ่นานหรอกจ้ะ มาทักทายซื่อๆเนาะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมาก บ่ค่อยอยากออกหน้าออกตา <laughs> อยากโชว์แต่คลิปอาหาร มื้อนี้คิดฮอด ก็เลยมา กะ มาทักทายสำนี้นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ช่องในนของเราด้วยนะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย